สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม เพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ขณะนี้ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่าน กำลังอยู่กับช่องยาหยีพารวยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันพระ เป็นวันพระที่สิบมกราคมสองห้าหกห้านะคะท่านผู้ชม สำหรับเช้านี้ยาหยีก็มีโอกาส ได้นำดอกไม้ธูปเทียน มากราบไหว้สักการะ ที่ศาลตาหลักแห่งนี้นะคะท่านผู้ชม ซึ่งยาหยีก็จะนำดอกไม้ธูปเทียน มากราบไหว้ศาลตาหลักแห่งนี้เป็นประจำทุกๆวันพระนะคะท่านผู้ชม แต่เช้านี้ก็เป็นพิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าเช้านี้ยาหยีได้ นำธูปเสี่ยงทายมาจุด มาจุดไว้เพื่อขอพรและขอโชคขอลาภ กับศาลตาหลักแห่งนี้นะคะท่านผู้ชม ขณะนี้ธูปก็กำลังอาจจะมอดหมดแล้วนะคะท่านผู้ชม และเราค่อยมาชมตัวเลข ในธูปเสี่ยงทายว่า งวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกห้านี้ ท่านตาหลัก จะให้เลขอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศโดยรอบของศาลตาหลัก พลางๆก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวอีกสักครู่ใหญ่ๆ เราค่อยมาชมตัวเลข จากธูปเสี่ยงทายที่ยาหยีได้จุดไว้ ว่า จะเป็นเลขอะไรนะคะ เราไปชมบรรยากาศ โดยรอบก่อนนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชม ขณะนี้ ธูปก็ได้มอดหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมตัวเลข พร้อมกันเลยนะคะ ว่าท่านตาหลักจะให้เลขอะไรในงวดนี้ เห็นไหมคะท่านผู้ชม ตัวเลข อาจจะจะลางๆนะคะ จะไม่ค่อยชัด เดี๋ยวถ้ายังไงยายหยีจะ พิมพ์ตัวเลขขึ้นบนหน้าจอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่าน ได้เห็นชัดๆกันนะคะ สำหรับตัวเลข จากศาลตาหลัก งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า นี้ ก็จะเป็นตัวเลข สามหกสี่ นะคะท่านผู้ชม มองจากข้างล่าง ก็จะเป็น สามหกสี่ จากข้างบนลงมาก็จะเป็น สี่หกสาม นะคะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับ คลิปนี้ ยายหยีก็ฝาก ท่านผู้ชม เพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตาม ช่องยายหยีพารวยด้วยนะคะ ยายหยีจะได้มี กำลังใจทำคลิปใหม่ๆ และหาตัวเลขใหม่ๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่าน ในคลิปหน้านะคะ ฝากด้วยนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะท่านผู้ชม เพื่อจะได้ ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆจากช่องยายหยีพารวยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ยายหยีคงต้องลาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่าน เพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ